สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราก็จะมาปลูกพริกกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูต้นนี้กันนะคะ ต้นอบิวนะคะ ต้นอบิวก็ปลูกไว้นะคะ ส่วนพริกของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะไปปลูกแซมกับต้นอื่นๆนะคะ ก่อนอื่นก็มาถางหญ้าออกก่อนนะคะ เอาหญ้าออกแล้วก็ขุดหลุมไว้นะคะ พอเราเตรียมหลุมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาพริกนะคะ ที่เราได้เพาะเมล็ดไว้นะคะ เมล็ดนี้เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เป็นพริกที่เรากินนี่แหละค่ะ แล้วก็เก็บเม็ดมันมาบางส่วนนะคะ เอามา เอามาหยอดไว้ใน กระบะเพาะของเรานะคะ มันก็ขึ้นนะคะ ก็ปลูกนะคะ หลุมหนึ่งเนี่ยเราจะปลูกประมาณสัก สองต้นนะคะ เผื่อว่ามันไม่รอดเราก็จะได้มีอีกต้นหนึ่งไว้นะคะ ก็ปลูกประมาณนะคะ วันนี้ก็ปลูกประมาณหกหลุมนะคะ ก็แทรกตาม แทรกตามต้นไม้นะคะ เพราะพริกเขาอายุสั้นนะคะ เราก็เอาไปแทรกกับต้นอบิว แล้วก็ ต้นคีเปนะคะ อ่า นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ มาดูบรรยากาศก่อนนะคะ เป็นกล้วยที่เราลงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นี่ก็ต้นอบิวนะคะ เราก็จะแทรกนะคะ ด้วยพริกนะคะ พริกแดงของเรานี่แหละนะคะ ก็จะปลูกนะคะ ตามร่องเนี้ยก็จะมีต้นพริกนะคะ ต้นพริก นะคะ แล้วก็จะเป็นต้นอบิวนะคะ แล้วก็ ปลูกพริกอีกนะคะ ก็แทรกไปเรื่อยๆนะคะ ตามร่องเลยนะคะ เวลาเรารดน้ำต้นอบิวใช่ไหมคะ เราก็ รดพริกไปด้วยนะคะ เราก็ไม่ต้องเหนื่อยหลายรอบ นะคะ นี่นะคะ อันนี้ต้นคีเปนะคะ กินแล้วตัวหอมนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ